สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับ วันนี้ก็จะพามารับชมนะครับ เจ้าแห่งทางเรียบของเราเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Ford MS-RT นะครับตัวนี้นะครับเป็นรถที่มีการตกแต่งมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นแบบโหลดเตี้ยด้วยนะครับ ราคาจัดจำหน่ายของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท สีที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเป็นสีเทา Command Grey เราจะมี สอง สีด้วยกันนะครับ สีนี้และก็สีดำนะครับที่เป็น Absolute Black นะครับสองสีนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ วี หก นะครับตัวนี้ ยี่สิบสี่ วาล์วมาพร้อมกับกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าได้พละกำลังที่ดีมากๆเลย แล้วก็ถึงกับเป็นแบบว่าสมญานามของเขาเจ้าแห่งความเร็วเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เจ้าแห่งทางเรียบนะครับอ่านะครับ ตัวรถนะครับมีการดีไซน์ตกแต่งนะครับที่แตกต่างจากตัว Ranger ทุกรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวอันพารับชมกันเลยนะครับ เริ่มจากในส่วนของกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ก็ดีไซน์เป็นแบบกระจังหน้าแบบแผงรังผึ้งนะครับ มีโลโก้ Ford ที่เป็นแบบหน้าตัดนะสีน้ำเงินแบบนี้นะครับพร้อมกับตัวอักษร FORD มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ด้านหน้านะครับ แล้วก็มีคำว่า MS-RT นะครับ MS-RT เนี่ยเป็นค่ายแต่งนะครับ คันนี้นะครับเราได้ดีไซน์นะครับจากค่าย MS-RT แล้วก็ M Sport นะครับที่ทำงานร่วมกับ Ford ทางฝั่งยุโรปนะครับในการออกแบบเจ้าคันนี้นะครับ มาพร้อมกับในส่วนของไฟหน้าที่ได้ไฟหน้าเป็นแบบตัวท็อปสุดเลยไฟหน้า Matrix แอล อี ดี มีระบบไฟหน้านะครับที่เปิดปิดอัตโนมัติให้นะครับ ตัวนี้ไฟสูงนะครับอัจฉริยะนะครับปิดลำแสงให้เองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็พร้อมกับระบบป้องกันไฟแยงตาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เรียกว่าไฟหน้าตัวนี้ได้ในเรื่องของความสว่างครบครันเลยนะครับ แล้วก็มี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันรูป C-Clamp นะครับแบบนี้ให้เลยนะครับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนด้านหน้าก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับกันชนด้านหน้าเขานะครับก็จะเป็นดีไซน์พิเศษเลยสำหรับเจ้า MS-RT คันนี้นะครับ แล้วก็กันชนนะครับด้านหน้าของเรานะครับก็จะมีลิ้นด้านหน้าให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเรียกว่าครบเลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเรดาร์ของเรานะครับมีระบบนะครับป้องกันการชนให้นะครับพร้อมตรวจจับคนเดินถนน มี Adaptive Cruise Control นะครับรักษาระยะห่างจากคันข้างหน้าให้ด้วยนะครับเรียกว่าความปลอดภัยมีให้ครบถ้วนเลยนะครับจุดต่อมาฝากระโปรงนะครับก็เป็นดีไซน์นะครับของตัว Ranger ของเรานะครับ MS-RT คันนี้นะครับ เป็นแบบนี้ให้เลยนะครับ แก้มด้านข้างของเขานะครับก็จะมีขนาดที่โป่งออกมานะครับเพื่อที่ทำให้การวิ่งนะครับได้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับความเร็วของคันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเร็วมากๆนะครับสำหรับ MS-RT นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับที่เราให้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับตัวนี้นะครับเป็นแบบ two-tone ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เรียกว่าใหญ่สุดในรถฟอร์ดเราเลยนะครับเหมือนกับรุ่นแพลตินัมเลยนะครับที่มีขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วเป็นสีดำนะครับดำเงาตัดกับสีเงินนะครับตัวนี้นะครับจับคู่กับตัวยาง Continental นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวยาง เอช ที นะครับสเปคยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับช่วงล่างมีการปรับจูนเซตนะครับเป็นพิเศษเลยเพื่ออรองรับการวิ่งบนท้องถนนนะครับแล้วก็มีดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับจานเบรกนะครับคีบระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็สำหรับตัวของเขานะครับตัวนี้นะครับเราก็จะมีในส่วนของช่วงล่างนะครับที่มีการเซตมาเป็นพิเศษอย่างที่อันบอกไปด้วยนะครับกระจกมองข้างของเรานะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้ให้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับไฟส่องสว่างที่พื้นนะครับเราก็มีมาให้ด้วยนะครับตัวกระจกปรับเลนแบบไฟฟ้าพร้อมกับพับเก็บแบบไฟฟ้า มี blind spot แจ้งเตือนรถในมุมอับให้ด้วยนะครับ ดีไซน์ต่อมาเลยนะครับ ตรงบริเวณแก้มด้านข้างของตัวรถเราเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่อง Aerodynamic นะครับ เพื่อที่ทำให้ตัวรถวิ่งได้เร็วขึ้น รวมถึงสเกิร์ตด้านข้างของตัวรถด้วย และที่สำคัญคันนี้นะครับ บันไดของเขานะครับ เป็นการพับเก็บแบบไฟฟ้า เวลาเราเปิดประตูปุ๊บนะครับ บันไดข้างไฟฟ้าก็ทำงานให้เองนะครับ เวลาปิดประตูก็เก็บให้นะครับ ตัวนี้ก็ทำให้แบบว่าเวลาวิ่งนะครับ ก็ตัวบันไดเนี่ยก็จะไม่มีผลต่อการวิ่งในการทำความเร็วนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวรถดูเรียบร้อยด้วยเนาะ เวลาเราขับเนี่ยนะครับบันไดก็ไม่ยื่นออกจากตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ของ MS-RT ของเรานะครับสำหรับตรงบริเวณนะครับ ด้านหลังของตัวรถเรานะครับ หลังคาเนี่ยนะครับเราก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มในส่วนของ Aerodynamic ในการวิ่งนะครับ หลักอากาศพลศาสตร์ของตัวรถเรานะครับ ขอบกระบะ liner นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นดีไซน์พิเศษเลยนะครับ เอาไว้รองรับในส่วนของการติดในส่วนของ roll bar ต่างๆนะครับ ก็จะมีช่องแล้วก็มีสัญลักษณ์ของ MS-RT นะครับ รวมถึงฝาถังน้ำมันก็จะมีโลโก้ของตัว MS-RT ด้วยนะครับ ด้านท้ายของเขาเรียกว่าเต็มระบบอีกเช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝาปิดท้ายของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ ตัวนี้หรือที่เราเรียกว่าตูดเป็ดนะครับ ตัวนี้นะครับก็ทำให้เพื่อรองรับในการวิ่งได้ดียิ่งขึ้นนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ สาม ฝาท้ายสามารถล็อกได้อะคริลิก MS-RT แบบนี้เลย ไฟท้าย แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ โลโก้ด้านท้ายไม่เหมือนใครนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบหน้าตัดเหมือนกับด้านหน้า กล้องมองหลัง และก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนด้านหลังด้วยนะครับกันชนท้ายของเขาก็ดีไซน์ไม่เหมือนคันไหนด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีดีไซน์มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนด้านหลังนะครับ มีคำว่า MS-RT แบบนี้ให้ด้วยนะครับนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการออกแบบมาเพื่อรองรับสำหรับเจ้า MS-RT คันนี้นะครับ ฝาท้ายนะครับก็เป็นแบบไฟอ่าตัวนี้ก็เป็นแบบผ่อนแรงมาให้แล้ว liner ติดตั้งมาให้จากโรงงานมีช่องไฟมาให้หนึ่งตำแหน่งนะครับด้านท้ายของตัวรถนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับตัวนี้นะครับเราก็จะมีตรงบริเวณบนฝาปิดท้ายนะก็จะมีรูปรถยนต์แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรูปภูเขานะเหมือนกับว่ารถเนี่ยสามารถวิ่งได้นะครับทั้งในเมืองนอกเมืองนะครับตัวนี้นะครับ MS-RT ของเรานะครับเดี๋ยวอันพารับชมภายในของตัวรถกันนะครับภายในของตัวรถนะครับตัวเบาะเขาต้องบอกก่อนว่าดีไซน์ก็ไม่เหมือนรุ่นไหนด้วยนะครับเป็นเบาะหนังอย่างดีนะครับเดินด้ายตะเข็บแบบสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับแอร์ตอนหลังมีมาให้นะครับช่องปลั๊กไฟด้านหลังมีมาให้ ยู เอส บี ด้านหลังมีมาให้นะครับความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัยทั้งหมด เจ็ด จุดนะครับเจ็ดตำแหน่งด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งผู้ขับขี่กันนะครับฝั่งผู้ขับขี่นะครับเนี่ยครับตัวเบาะนะครับเป็นหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บแบบสีน้ำเงินนะครับไม่เหมือนใครปรับตัวเบาะปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะครับเนี่ย พวงมาลัยของเขานะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบมี center mark แบบสีน้ำเงินนะครับแบบนี้ให้เลยและพวงมาลัยปกติทั่วไปนะครับก็จะเป็นทรงกลมนะแต่ตัวนี้ของเราด้านล่างเนี่ยก็จะมีเหมือนกับตัดนะครับเป็นตรงแบบนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความโฉบเฉี่ยวและก็สปอร์ตมากขึ้นปุ่มสตาร์ทเป็นแบบ push start ให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับมี cruise control แอล ไอ เอ็ม ล็อกความเร็วอัตโนมัติให้หน้าจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้หัวเกียร์ของเขานะครับได้เป็นแบบเกียร์ e-shifter นะครับที่เป็นเกียร์ท็อปสุดเลยนะครับเกียร์ไฟฟ้าแบบนี้ปรับโหมดการขับขี่ได้ หก โหมด เบรกมือไฟฟ้าก็มีมาให้ ปรับการขับเคลื่อน สอง ล้อ สี่ ล้อ และรวมถึง โฟร์ เอ ให้ด้วย แล้วก็มี diff lock ไฟฟ้านะครับคู่หลังให้นะครับสำหรับเจ้า MS-RT คันนี้นะครับเรียกว่าถ้าลูกค้าอยากได้รถที่ไม่เหมือนใครนะครับพร้อมแต่งมาให้หล่อๆแบบนี้จากทางโรงงานให้เลยนะครับ MS-RT นะครับก็แค่ตัวรถเนี่ยเดิมๆก็ยังหล่อขนาดนี้แล้ว ถ้าได้ลงไปวิ่งบนท้องถนนรับรองนะครับว่าโดดเด่นทุกสายตาแน่นอนนะครับสีที่สำคัญสีเนี่ยโดดเด่นมากๆมีอยู่ในเฉพาะ MS-RT และก็ Raptor เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับการออกรถ Ford ทุกรุ่นนะครับยังไงก็ทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับหรือแคปคลิปวิดีโอรุ่นที่ชอบการตกแต่งที่ชอบสไตล์แบบที่ชอบ ทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับอันจะแนะนำการออกรถ Ford ทำให้เป็นเรื่องง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสำหรับลูกค้านะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ